ADV 160 Iron Man นะครับติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 50 วัตต์นะครับผมดวงเล็กเท่า 40 นะครับ แต่แสงเข้มกว้างกว่านะครับผม ประมาณนี้ครับตำแหน่งสวยๆเลยนะครับผม ไม่ยื่นนะครับ ไม่ยื่นออกมาไม่เห็นน็อตนะครับ ประมาณนี้ครับ ปรับตั้งได้นะครับ จะสูงจะต่ำจะซ้ายจะขวานะครับ ปรับได้นะครับผม เรามาดูแสงนะครับกลางวันนะครับ สู้กับแดดนะครับ แสง มีไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีสวิตช์แยกให้นะครับ ไม่ได้ยุ่งกับตัวรถแล้วนะครับ ไม่ได้ยุ่งกับตัวรถเลยนะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ยุ่งกับตัวรถเลย เพราะเราติดตั้งแยกหมดนะครับผมนี่ไฟต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ เปิดต่ำอยู่ดีดสูงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะตัดเป็นสูงแบบนี้ครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกัน หรือถ้าไม่เปิดจะพาสูงก็กดได้ตามมือนะครับ จะเปิดค้างไม่ได้นะครับ เพราะว่าสวิตช์ตัวนี้จะเป็นกดตามมือนะครับ ไว้ใช้ฉุกเฉินนะครับ เหมือนแตรนะครับผม นะประมาณนี้ครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็ม ทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าในอีก 1 ปีเต็มครับ ดูไฟสปอตไลท์ดูที่แสงนะครับ อย่าดูแค่เปิดติดแบบนี้นะครับ ดูที่แสงที่ออกจากหลอดนะครับผม